เอาละครับสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยครับพบกับผมแอดพีอีกแล้วนะครับผมหายกันเป็นนานมากๆเลยนะครับผมน่าจะประมาณเกือบห้าเดือนได้นะฮะเรียกได้ว่าหายไปแบบเงียบหายไปเลยนะครับในหน้าฟีด YouTube ก็ไม่อัปเดตนะครับผมยกเว้นใน Facebook ก็จะมีอัปเดตเล็กๆน้อยๆบ้างนะฮะก็อย่างที่หลายๆคนได้รู้กันนะครับผมว่าช่วงนี้ผมเนี่ยยุ่งมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลาบวชนะครับผมนี่ก็เพิ่งลาสิกขามานะครับผมนี่ผมก็เพิ่งจะขึ้นนะครับก่อนหน้านี้ก็หัวโล้นนะ <laughs> เล่าก่อนเลยอีกไม่นานนะครับผมผมเนี่ยก็ต้องย้ายไปประจำการอยู่ที่สตูนะครับที่ขอนแก่นนะครับผมผมต้องไปประจำการที่นั่นแล้วทีนี้เนี่ยคอมของผมนะฮะนั่นก็คือคอมเครื่องนี้เนี่ยมันเก่านะฮะเรียกว่าเก่าได้ไหมก็ไม่เชิงว่าเก่าหรอกแต่ว่าเจ้าคอมเครื่องนี้เนี่ยในการทำงานมันทำไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับด้วยความที่ ซี พี ยู ของมันเนี่ยเป็น ไอ สาม Gen สิบสอง นะฮะอุ้ย ไอ สาม Gen สิบสอง มันก็ไม่ได้ช้านะพี่แต่หารู้ไหมถ้าเกิดว่าเอาไปทำงานหนักๆเช่นตัดต่อ render หรืออะไรพวกนี้มันช้านะครับผมมันค้างด้วยบางทีนะครับมันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเปลี่ยนสเปคในเครื่องนี้นะฮะโอเคขอไล่สเปคในเครื่องนี้ก่อนเลยว่ามันมีสเปคอะไรบ้างนะครับอย่าง ซี พี ยู ในเครื่องนี้นะครับก็คือตัวนี้เลย ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ นะครับไม่มี on board นะครับส่วนเมนบอร์ดนะครับผมเมนบอร์ดเนี่ยจะเป็นเมนบอร์ด เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม เอส ทู ดี ดี อาร์ โฟร์ เป็นเมนบอร์ดที่เรียกได้ว่าผมซื้อมาพร้อมกับ ซี พี ยู ชิ้นต่อไปนะครับผมตัวนี้ไฮไลท์เลยนะฮะใครที่จำได้นะเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยผมเนี่ยได้ทำการซื้อการ์ดจอ สามศูนย์หกศูนย์ นะครับผม สิบสอง กิกะไบต์นะครับซึ่งตอนนี้นะครับ สังเกตอีกรอบหนึ่งนะฮะเมื่อกี้ตัวนี้ไม่ใช่ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ นะครับผมแต่เป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ จาก Colorful สอง กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ โฟร์ นะครับนี่คือกล่องของเขานะครับผม <laughs> แล้วทำไมพี่ถึงใช้การ์ด จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ แล้วพี่ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ ไปไหนนะฮะก็อืม นั่นแหละนะครับผมก็ขายไปเรียบร้อยแล้วขายกิน เงินไม่มีแล้วผมเลยขายอุปกรณ์กินไปทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับผมก็นั่นแหละนะครับตัว จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ตัวนี้ก็เอาไว้แค่เปิดคอมนะครับเปิดเพื่อให้มันแสดงผลเฉยๆ ซี พี ยู ตัวนี้มันไม่มี on board มันเลยต่อขึ้นภาพไม่ได้นะต้องพึ่งการ์ดจอช่วยนะครับผมเอาล่ะทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่เห็นอยู่นะตรงนี้นะครับผมจะเปลี่ยนใหม่นะครับผมเป็นสเปคตามนี้นะครับ นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะครับที่ผมจะมาอัปเกรดให้กับเจ้าคอมเครื่องนี้นะครับมาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันเลยนะครับผมชิ้นแรกเนี่ยจะเป็น ซี พี ยู นะฮะ ซี พี ยู ที่ผมจะใช้นะครับเปลี่ยนจาก ไอ สาม เจ็ดสิบสอง นะครับผมตอนนี้ผมอัปเกรดแล้วเป็น ไอ ห้า สิบสาม ห้าร้อย นะครับผมที่มี core และ thread เนี่ยสิบสี่ core ยี่สิบ thread นะครับเรียกได้ว่าตัวกลางๆราคา เก้าพัน บาทคัดกรองมาอย่างดีแล้วว่าตัวนี้เนี่ยไปต่อได้ในอนาคตได้ยาวๆนะครับในการทำงานนะครับผม สิบสี่ core นะครับ หก P core กับ แปด E core และเมนบอร์ดที่ผมเลือกใช้นะครับมันก็ต้องเลือกใช้ให้มันสูสีกันหน่อยนะครับกับเจ้า ซี พี ยู ตัว ไอ ห้า เจ็ดสิบสาม ที่ผมเลือกใช้เนี่ยจะเป็นเมนบอร์ด Gigabyte บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม ดี เอส สาม เอช ดี ดี อาร์ โฟร์ เมนบอร์ดตัวนี้นะครับใส่แรมได้สี่แถวนะครับผมเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะครบครันอ้อแล้วก็เมนบอร์ดตัวนี้นะครับใส่ เอ็ม ดอท ทู เนี่ยได้สองตัวเป็นแบบ สี่จุดศูนย์ นะครับเรียกได้ว่าเต็ม speed เต็มเหนียวเลยทีเดียวนะครับผม และแน่นอนนะครับเมนบอร์ดที่ใส่แรมได้สี่แถวเนี่ยมันก็ต้องมีแรมสี่แถวด้วยเช่นเดียวกันนะครับอย่างที่เห็นอยู่ด้านหน้าตอนนี้เลยนี่คือแรมสองชุดนะครับชุดละสิบหกกิกะไบต์มาเริ่มที่ชุดแรกกันเลยนะครับผมชุดแรกน่าจะเป็นแรมของ พี เอ็น วาย นะครับแรม พี เอ็น วาย ในซีรีส์ เอ็กซ์ แอล อาร์ แปด นะครับผมเป็นซีรีส์ที่มีไฟ อาร์ จี บี เนี่ยตรงสันแรมด้วยนะครับสวยงามเดี๋ยวจะประกอบให้ดูในคลิปนี้แน่นอนนะครับผมส่วนอีกชุดหนึ่งนะครับผมนี่คือแรมสิบหกจิกเหมือนกัน bus สามพันสองร้อยเหมือนกันเป็นแรม Corsair ในซีรีส์ Vengeance ไม่มี อาร์ จี บี นะครับตัวนี้ผมคัดมาแล้วว่าไม่ อาร์ จี บี จากทาง I have ซี พี ยู นะครับสำหรับแรมตัวนี้รวมกันแล้วเนี่ยเป็นแรมทั้งหมดสี่ตัวนะครับแรมสี่ตัวรวมแล้วสามสิบสองกิกะไบต์นะครับเหมาะกับการทำงานมากๆนะครับผมเพราะเราเปิดหลายโปรแกรมและทีนี้นะครับที่เห็นโดดๆสีส้มๆอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือ sink สำหรับ ไอ ห้า เจ็ดสิบสาม ตัวนี้นะครับเพราะว่า ไอ ห้า เจ็ดสิบสาม เนี่ยด้วยความที่เขามี core เนี่ยถึงสิบสี่ core ยี่สิบ thread นะครับเพราะฉะนั้นความร้อนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงว่า sink เดิมเอาอยู่ไหมนะครับตุ้ยนะฮะตุ้ยแน่นอนเอาไม่อยู่นะครับผมก็เลยไปเอาตัวนี้มานะครับผมเป็น ไอ ดี Cooling เอส อี สามสิบห้า นะครับทำไมผมถึงเอาเจ้า sink ตัวนี้มาใช้งานนะครับผมทั้งที่ในไทยเนี่ยไม่มีใครรีวิวเลยนะครับในส่วนของ ไอ ดี Cooling เอส อี สามสิบห้า นะครับซึ่งผมน่าจะเป็นคนแรกๆเลยที่เอามารีวิวนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้เจ้าพัดลมราคาประมาณห้าร้อยยี่สิบหกบาทเนี่ยมันจะเอา ไอ ห้า เจ็ดสิบสาม ห้าร้อยเนี่ยอยู่หรือเปล่านะครับตัวนี้สองพัดลมนะครับสี่ heat pipe ไฮไลท์เด็ดของเรานะครับผมสามศูนย์หกศูนย์หายไปแล้วทีนี้เรามาเปลี่ยนใหม่ตัวนี้เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ Ti นะครับผมเปลี่ยนจากสามศูนย์หกศูนย์ธรรมดาเป็น Ti แปดกิกะไบต์ สองร้อยห้าสิบหกบิตนะครับยังเป็นแบรนด์ Inno ลูกรักลูกหวงของ ไอ พี เหมือนเดิมนะครับแบรนด์ Inno นะครับผมสวยสดงดงามตามสไตล์ Inno นะครับ Inno ทรี นั่นเองนะครับเสร็จแล้วนะครับทีนี้เราไปประกอบลงเครื่องกันเลยดีกว่าเราจะทำการแกะทุกอย่างแล้วก็มาลงเครื่องใหม่นะครับไปเดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยแล้วกันนะครับผมไปครับ และครึ่งหลังของวิดีโอนะครับผมคือบล็อกสั้นๆประมาณ สามถึงห้า นาทีที่จะบ่งบอกว่าผมเนี่ยตอนนี้นะครับผมผมอยู่ที่สตูดิโอ Easy Boy นะครับผมน่าจะอยู่ประมาณป้ายนี้นะครับผม น่าจะป้ายนี้แหละเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่านะครับผมมาดูกันว่าที่ที่ผมทำงานเนี่ยเป็นยังไงบ้างคลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิวที่อยู่ที่นอนด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ชึบโอเค เข้ามาในสตูแล้วนะครับผมนี่คือสตู Easy Boy นะครับผม What the hell นำเสนอตัวตนนะครับผมนี่คือท่านประธานนะครับผม Easy Boy นี่คือท่านประธาน Easy Boy ของเรานะครับผมเป็นท่านประธานที่ให้ผมมาอยู่ที่นี่นะครับผมแล้วก็มีพี่ใหญ่นะครับคนหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็แมวคู่ใจจีนี่เป็นแมวเอ็นประจำสตูคือเป็นแมวของนี่คุณพ่อของเขานะครับนั่นก็คือพี่คิมนะฮะจากช่อง J Teacher ซึ่งช่องหายไปแล้วแล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับชื่อว่าพี่นิกกี้พี่นิกกี้คือไม่ไหวแล้วนะครับคนเป็นไข้นะครับผมสถานที่ทำงานนะครับก็จะเป็นตรงนี้เป็นโซนของผมทำงานที่โต๊ะนี้นะครับก็มีคอมหนึ่งเครื่องมีจอสองจอเก้าอี้หนึ่งนะครับผมโซนนี้ก็เป็นโซนของพี่คิมที่ใช้ทำงานนะครับผมคอมก็จะวางตรงนั้นส่วนโซนนี้ก็จะเป็นของพี่นิกกี้แล้วก็คอมอยู่ตรงนู้นนะครับผมด้านล่างก็ไม่มีอะไรมากด้านหลังก็จะเป็นครัวนะครับเดี๋ยวเราเดินไปสักนิดหนึ่ง ปั๊บนี่เปิดไฟแล้วนะครับผมโอ้ว้าวโคตรสว่างและนี่ก็คือครัวนะครับก็สภาพก็จะรกหน่อยตอนที่มันสะอาดเราจะไม่ถ่ายนะครับเราจะถ่ายตอนมันรกอันนี้คือเอ่อไข่ที่ผมทอดไว้นะครับกับข้าวที่ยังไม่กินด้านหลัง เอ่อเป็นสำโลครัวนะครับผมก็จะสว่างหน่อยเพราะปรับ ไอ เอส โอ สูงไปนิดนึงนะครับตอนนี้เป็นเครื่องซักผ้านะมีแทงน้ำนะครับตัดภาพที่ตอนขึ้นไปข้างบนนี่คือเครื่องออกกำลังกายเป็นลู่วิ่งแล้วก็มีของที่ใช้ออกกำลังกายเยอะแยะมากมายตรงนี้เป็นของพี่คิมทั้งหมดเลยนะครับมีรองเท้าของพี่คิมแล้วก็ของผมข้างบนก็จะเป็นเหมือนบันไดแห่งความลับนะครับผมพาขึ้นไปชั้นบนข้างบนก็จะมืดๆหน่อยนะครับผมโอเคเราเข้ามาในห้องผมแล้วนะครับผมก็จะรกๆหน่อยเดี๋ยวอย่าเพิ่งโฟกัสอะไรมากนะเปิดไฟแป๊บหนึ่ง และนี่คือห้องของผมก็จะมีห้องน้ำหนึ่งนี่มีไฟเปิดในห้องน้ำนะครับนี่ ห้องน้ำนะครับ เฮ้เฮ้บอยปิดไว้แล้วก็มีตู้เสื้อผ้านะครับสั่งจาก TikTok Shop นะครับผมราคาประมาณสองร้อยกว่าบาทที่นอนก็แน่นอนว่าผมมาตัวเปล่านะครับผมที่นอนเนี่ยก็จะไม่ดีอะไรมากมายเอาไว้แบบแค่นอนเฉยๆกางได้นะครับนี่ เป็นที่นอนแบบพับนะครับ ง่ายๆกางได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเราจะนอนมีเราเตอร์อินเทอร์เน็ตมีสายไฟข้างล่างนะครับโยงยาวไปยาวไปแล้วก็มีพัดลมหนึ่งตัวปลั๊กไฟเครื่องสำรองไฟและคอมพิวเตอร์นะครับผมแน่นอนว่าจอคอมนะครับผมยังใช้เหมือนเดิมก็คือสองจอนะครับปกติจะมีสามจอแหละแต่อีกจอหนึ่งมันเป็นของบริษัทนะครับก็เลยต้องเอาไปข้างล่างนะครับผมก็จะเหลือแค่สองจอตอนนี้มีไมค์ Samson หนึ่งตัวเว็บแคมของ อี จี เอ หนึ่งตัวคีย์บอร์ดนะครับผมผมใช้เป็นของ Alura หรือเปล่ามันชื่อว่าออร่าหรืออารูล่านี่แหละประมาณนี้นะเป็นรูปใยแมงมุมส่วนเมาส์ผมใช้เป็น Logitech จี หนึ่งศูนย์สอง ครับเป็นเมาส์ทั่วไปและห้องนี้ดีอย่างหนึ่งไม่เหมือนกับห้องที่ผมเคยอยู่สมัยตอนที่อยู่บ้านนะครับก็คือ มันมีแอร์ว้าวเออทำไมไม่เปิดแอร์วะขึ้นมาทั้งที Yes ย้ายไปที่ฝั่งซ้ายกันหน่อยนะครับผมฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นที่เก็บอุปกรณ์ก็จะเป็นพวกเมนบอร์ดอย่าง ASUS Prime บี เจ็ดหกศูนย์ Plus แซด หกเก้าศูนย์ Aorus Elite ดี อาร์ โฟร์ แล้วก็มีอุปกรณ์นะครับจากของผมที่เอามาจากบ้านด้วยนะครับผมแล้วก็มีเคสคอมเคสคอมตัวนี้ก็ได้มาจากลูกเพจนะครับผมเดี๋ยวจะมาประกอบแจกให้กับท่านผู้ชมในคลิปต่อๆไปนะครับผมเอาละก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมเป็นการรีวิวครึ่งหลังแบบเบาๆนะประมาณ สี่ถึงห้า นาที ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะ สี่ถึงห้า นาทีจริงๆไหมนะครับก็ก็จะได้เห็นนะครับผมว่าผมเนี่ยมาทำงานที่สตูดิโอ Easy Boy ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่ได้ทำงานอยู่ที่บ้านที่จังหวัดชัยภูมิไม่ได้ทำงานที่นั่นแล้ว ก็มาเริ่มต้นชีวิตอยู่ที่นี่นะครับผมเป็นคนขอนแก่นเอาละสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพัดหน้านะครับผมสำหรับคลิปหน้าเนี่ยก็จะเป็นคลิปแจกคอมนะครับผมน่าจะเป็นคลิปแจกคอมแหละก็หวังว่าจะมีคนรอติดตามกันต่อไปนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บายครับผม